ก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tower of Fantasy กันอีกเช่นเคยกันนะฮะ ใน part นี้นะครับผมก็จะมาว่าในเรื่องเส้นทางการเตรียมความพร้อมของธาตุต่างๆ จะไปต่อกันยังไงในอนาคตและก็ในการอัปเดต patch ที่จะเข้าถึงแต่ละ patch แต่ละ patch ตามลำดับนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up ก็อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนไปนะครับ การเริ่มเล่นเกม Tower of Fantasy สิ่งสำคัญหรือว่าสิ่งเริ่มต้นที่คนควรเริ่มเลยนะครับ ผมนั่นคือการเลือกธาตุเริ่มต้นของเรานะครับ อย่างน้อยครับเราควรเล่นอย่างน้อยสัก2ธาตุในกรณีที่มันเกิดการป้องกันธาตุที่เราเล่นนะครับ อย่างน้อยเราจะมีธาตุสำรองที่เราจะเล่นในอนาคตอีก หรือว่าในดันที่มันมีการป้องกันธาตุนั้นๆนะครับ ซึ่งการเลือกธาตุครับ อย่างน้อยเมื่อเราเลือกได้สัก2ธาตุแล้วใช่ไหมครับ สิ่งต่อมาครับ เราต้องมาวางแผนในการสุ่มตู้ที่จะเข้าในแต่ละตู้ ทุกคนทราบไทม์ไลน์กันดีแล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละตู้แต่ละตู้มีตัวอะไร ซึ่งในช่วงตู้ phase แรกนะครับ มันจะเป็นตู้ของประเภทของ core ธาตุต่างๆ core ธาตุก็คือตัวละครที่จะบวกธาตุนั้นๆอีก 15% หรือว่า ATK ธาตุ 15% นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆนะฮะที่เขาจะเอามาไว้ในทีม เพราะว่าอย่างน้อยต่อให้เราไม่ได้ใช้ตัวละครตัวนั้นเลย แต่เรายังได้โบนัสธาตุนั้นอีก 15% ก็จะทำให้การโจมตีธาตุนั้นแรงมากขึ้น เมื่อเราได้ตัวละครธาตุที่เราต้องการแล้วนะครับ เราค่อยมาวางแผนที่จะสุ่มตัวละครตัวต่อไปในอนาคต บอกไว้ก่อนครับ ตัวละครที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับไอตัวละครที่เป็นตัวละครประเภทตัวละครเริ่มต้น ในอนาคตอาจจะไม่ได้มีบทบาทแล้วนะครับ เพราะว่าการจัดทีมจัดอะไรในอนาคตแทบจะไม่ได้จับตัวเหล่านี้เข้ามาอาจจะจับเข้ามาในกรณีที่เป็นบอกว่าต้องการโบนัสการเพิ่ม damage หรือว่าต้องการทำลายโล่มากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าตัวละคร limited บางตัวที่จะเข้าในอนาคตนะครับมีความสามารถในการทำลายเกราะเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นผมเล่น core ธาตุน้ำแข็ง ผมใช้เมอร์ลินเป็นตัวทำลายเกราะบวกกับฟลิกนะครับที่มีโบนัสการทำลายเกราะอีก 25% แต่ถ้าในอนาคตนะครับผมอาจจะเปลี่ยนไปเล่นซาคิเพราะว่าซาคิมีความสามารถในการทำลายเกราะและดูดเลือดด้วยนะครับอันนี้คือบทบาทของตัวละครที่จะมีมากขึ้นในอนาคตในแต่ละตู้ limited สำคัญมากๆนะฮะซึ่งบอกเลยครับตัวละครที่เราใช้เริ่มต้นอาจจะถูกลดบทบาทไป อาจจะเป็นแค่สิ่งที่เราใช้ของเขาอาจจะใช้แค่ matrix บางส่วนเท่านั้นนะครับที่เราจะใช้ในตัวละครตู้ปัจจุบัน ในส่วนต่อมานั่นก็คือช่องว่างระหว่างตู้ในช่วงแรกๆนะครับเราจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างตู้เนมิซิสกับตู้ฟิกจะอยู่ที่ประมาณ 21 วันโดยประมาณนะหลังจากนั้นตู้ฟิกกับตู้ครอเดียจะห่างกันแค่ประมาณ 15 วัน เนื่องด้วยการอัปเดต patch จะค่อนข้างที่จะกระชับ patch ให้มันเร็วมากขึ้น เพื่อที่จะได้นำตัวละครที่เป็น core ธาตุต่างๆ ให้มันเข้ามาให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเป็นตัวละครธาตุอื่นๆ ที่เป็น DPS เป็นชัตเตอร์หรือว่าเป็นตัว recharge เกจต่างๆ ที่จะถูกนำเข้ามา ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าหลังจากตัวละครคอบอบีจบไป จะถูกทิ้งระยะห่างระหว่างตู้อยู่ที่เท่าไหร่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่เกิน 20 วันโดยประมาณไอ้นี้คืออย่างช้าสุดเนาะเราจะไม่ได้นับแบบว่ากระชับแบบคอเดียนะที่ถูก แทรกเข้ามาในวันที่ 15 ที่ค่อนข้างเร็วมากๆ ในส่วนนี้ครับการรูปแบบการที่เราเลือกธาตุในช่วงต้นคลิปที่ผมเคยบอกไปนะครับมันจะเป็นอะไรสำคัญมากๆครับในการที่จะมาวางแผนในรูปแบบของการดองเพชรนั่นเอง เพื่อที่เราจะสามารถสุ่มตัวละครที่เราต้องการ และสามารถปั้นตัวละครตัวนั้น ให้มันไปสุดและดึงความสามารถของตัวละครนั้นให้มันได้มากที่สุด ซึ่งการรูปแบบการเลือกตัวละครควรเว้นระยะห่างระหว่างตู้ต่อตู้ เพื่อที่เราจะได้มีรูปแบบของการดองเพชรให้มันมากขึ้น ไม่งั้นครับเราอาจจะต้องเติมเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับใครที่เป็นสายฟรีจะค่อนข้างที่จะคิดหนักพอสมควรเลยนะครับในรูปแบบของ patch หรือว่า map ต่างๆจะถูกอัปเดตเข้ามา อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถหาทรัพยากรได้เพิ่มมากขึ้น หาเพชร หารูปกาชาปองต่างๆ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยเรา แต่อาจจะไม่ได้ช่วยเรามากเหมือนช่วงแรกๆที่แผนที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่และรูปแบบของการสุ่มสายฟรีเนี่ยสามารถสุ่มได้ค่อนข้างที่จะเยอะ และแพ็คโปรโมชั่นคูณ 2 ต่างๆ ในร้านค้าก็ยังคงมี ถ้าในกรณีที่เรายังไม่ได้เติม แต่ตอนนี้บางคนผมเชื่อว่าเติมไปหมดแล้ว ต่อไปการเติมก็จะเป็นการเติมที่แบบเติมหนักพอสมควรกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนแนวโน้มตัวละคร limited ที่จะเข้าตู้ถาวรจะมีไหมอาจจะมีในอนาคต เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารในส่วนนี้ให้ทุกคนได้รับฟังและรับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนหัวข้อต่อมานะครับ นั่นคือเรื่องของการปรับ buff nerf แล้วก็ dungeon การบล็อกธาตุต่างๆ รายสัปดาห์ ซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะมีการประกาศอัปเดตมาโดยตลอดนะครับว่าตัวละครธาตุไหนที่จะมีบทบาทมากขึ้น และก็จะถูกลดบทบาท เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมที่ตัวละครที่เข้ามาในตัวใหม่ๆจะถูก buff ให้มันเก่งมากขึ้น เพื่อเป็นการดึงความสนใจและความต้องการของผู้เล่น ให้ต้องการสุ่มตัวละครเหล่านั้นมากขึ้น แต่ในรูปแบบที่ตู้เหล่านั้นจบไป และจะทำการถูก nerf ความสามารถ ผมมองว่าถ้าเราเป็นคนที่เล่นธาตุนั้นจริงๆครับ การปรับ nerf ความสามารถในจุดนั้น มันไม่ได้แบบมีผลกระทบกับเราค่อนข้างมากเท่าไหร่นะครับ เรายังคงที่จะ adapt ปรับเปลี่ยนให้เล่นได้มากขึ้น ไม่มีหรอกครับที่จะ nerf ความสามารถตัวละครที่เป็นตัว limited ให้มันหมดบทบาทไปเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีกับผู้เล่น และก็ไม่เป็นผลดีกับทางตัวเกมเลยแม้แต่นิดเดียว ในส่วนนี้อาจจะมีการปรับ buff ในบางช่วง หรือว่าปรับสมดุลให้มันเหมาะสมมากขึ้น ในส่วนตัวละครที่ถูก nerf มากจนเกินไป อาจจะมองว่าอนาคตอาจจะมีการปรับเพิ่มให้บทบาทมากขึ้น หรือไม่อาจจะมีตัวละครตัวอื่นที่มีบทบาทมาแทนตัวละครตัวนั้น ยกตัวอย่างเช่นตัวละครฟิกที่ตอนแรกในเซิร์ฟจีนไม่ใช่ตัวละครประเภท core ธาตุน้ำแข็งใช่ไหมครับจะเป็นตัวซาคิที่เป็น core ธาตุน้ำแข็งเอง แต่ตอนนี้ครับตัวละครที่เป็น core กลายเป็นตัวฟิก และตัวละครซาคิอาจจะเป็นตัวละครที่จะเป็นบทบาทตัวอื่น ที่จะเป็นตัวที่จะไม่ใช่ตัว core และอาจจะถูก buff nerf ความสามารถหรือว่าอาจจะ buff ความสามารถก็เป็นไปได้ เพราะว่ามอนในทางเซิร์ฟ global ไม่ได้ยากเหมือนทางเซิร์ฟจีนเท่าไหร่นะครับไอ้ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของการปรับสมดุลให้มัน balance กันให้มากที่สุด ในส่วนของ dungeon บล็อกธาตุต่างๆ รายสัปดาห์ไอ้นี้ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาสำหรับใครที่เล่น main ธาตุใดธาตุหนึ่งไปเลย อย่าลืมนะครับว่าในการลง dungeon ครับ ถ้า dungeon นั้นหรือว่ารูหนอนที่จะมีการบล็อกธาตุเช่นธาตุน้ำแข็งก็คือจะไม่มี damage ธาตุน้ำแข็งเกิดขึ้นเลย คือมันบล็อกก็คือบล็อกไปเลยนะครับอันนี้มันจะเป็นอะไรที่กำหมัดมากๆสำหรับใครที่เล่นธาตุใดธาตุหนึ่งที่เป็นธาตุเดียวนะ ก็ผมได้เจอคนที่แบบโดนธาตุสายฟ้าไปสัปดาห์ก่อนก็คือทำอะไรไม่ได้เลย damage ไม่มีในตอนสัปดาห์นี้ก็กลายว่าธาตุน้ำแข็งโดนต่อนะครับก็จะเป็นการสลับประมาณนี้ส่วนธาตุต่อไปที่อาจจะโดนแต่ส่วนใหญ่ก็จะวนน้ำแข็งกับสายฟ้าไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้จุดขายเขากำลังชูโรงเรื่องของตัวละครสายกายภาพหลังจากกายภาพจบไปและเป็นตัวละครธาตุไฟเข้ามาตัวละครที่อาจจะโดนบล็อก dungeon ต่างๆก็อาจจะเป็นตัวละครประเภทธาตุกายภาพตามมาลำดับประมาณนี้นะครับอันนี้ที่เป็นการปรับรับต่างๆเนาะและส่วนเรื่องสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นคือแนวโน้มตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็บวกกับการมโนของผมด้วยนะครับเกี่ยวกับว่าตัวละครอะไรที่จะเข้ามาในอนาคตจากที่เราสังเกตในช่วงการอัปเดต patch ในช่วงแรกๆนะครับทางตัวเกมจะค่อนข้างที่จะเน้นตัวละครประเภท core ธาตุต่างๆให้มาครบและกระชับให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้เรียงลำดับเป็นสายฟ้าน้ำแข็งกายภาพแล้วก็ไฟลำดับประมาณนี้ผมเชื่อว่าตัวต่อไปที่อาจจะถูกวนกลับมาอาจจะเป็นสายฟ้าต่อแล้วก็ไล่ลำดับตามไปเลยก็คือน้ำแข็งกายภาพแล้วก็ไฟอีกรอบหนึ่งจะไล่ลำดับประมาณนี้ไม่นั้นถ้ามาไฟแล้วก็เน้นไฟไปเรื่อยๆนี่มันจะค่อนข้างที่จะนานแล้วก็จะทิ้งห่างของสายฟ้ามากจนเกินไปสำหรับใครที่เป็นเมนสายฟ้าอาจจะต้องแบบรอจนเกินไปนะครับในส่วนนี้อาจจะมีการปรับหรือว่าทุกคนสามารถสังเกตเดียวกับ teaser การอัปเดต patch ต่างๆที่ตัวเกมได้ทำการนำมาปล่อยให้ทุกคนได้รับชมนะครับในส่วนนั้นจะมีเรื่องของการ spoil ภาพตัวละครตัวนั้นๆที่จะเข้าอาจจะมีการชูโรงตัวละครบางตัวหรือว่าบ่อยเป็นพิเศษเช่นตัวละครคอเดียที่จะถูกชูโรงในรูปแบบของ patch 1.5 ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าpatch 1.5 เนี่ยเราจะทำการอัปเดตคอเดียในวันที่ 15 กันยาอันนี้จะเป็นการชูโรงและสามารถสังเกต Easter egg ต่างๆอารมณ์คล้ายๆกันว่าจับผิดหนังนั่นแหละถ้าเราได้สังเกตในจุดนั้นครับเราอาจจะเห็นว่าตัวละครตัวต่อไปอาจจะอยู่ข้างในนั้นก็เป็นไปได้ส่วนในตัวละครประเภทของตัวละคร collab ไอ้นี่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าทาง global ในการซื้อลิขสิทธิ์จากจีนเข้ามาทำต่อเนี่ยยังสามารถนำตัวละคร collab มาด้วยได้หรือเปล่าหรือว่าตัวละคร collab เนี่ยถูกขายสิทธิ์ให้สำหรับผู้ถือสิทธิ์ที่เป็นของทางจีนโดยตรงอยู่หรือว่าหมดสิทธิ์ไปหรือยังในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีนะครับในเรื่องของการอัปเดตอาจจะมีการต่อสัญญาหรือยังไงนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสรุปท้ายคลิปกันหน่อยละกันนะครับกับคอนเทนต์ต่างๆที่ผมได้ทำการพูดถึงในคลิปนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวโน้มอนาคตธาตุต่างๆหรือว่าการวางแผนที่จะเล่นตัวละครในแต่ละธาตุในอนาคตนะครับผมซึ่ง สำหรับสายฟรีผมมองว่ายังคอเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ถ้าสายฟรีได้ทำการวางแผนแล้วก็จะสุ่มตัวละครที่ตัวเองจะเล่นจริงๆและจะปั้นเล่นไประยะยาวตลอดเนี่ยผมเชื่อว่าคุณสามารถเล่นได้ แน่นอนแน่ก็มี damage มีอะไรแน่นอนไม่ใช่แบบว่าแบกไม่ไหวหรือว่าไปดันอะไรไม่ไหวนะครับถ้าเราเลือกที่จะเล่นจริงๆไม่สุ่มทุกตู้จนเกินไปเนี่ยผมมองว่าอนาคตเล่นได้สบายแน่นอนนะครับสำหรับ part นี้คงเป็นเพียงเท่านี้นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ